หากวัตถุมงคลที่คุณรักสักชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เราใส่ติดตัวมาแล้วมันเกิดชำรุดขึ้นมา อย่างกำไลหางช้างวงนี้นะคะตรงหัวของเขาเนี่ย มันหักไป ซึ่งก็หาชิ้นส่วนไม่เจอแล้ว ภาพก็เลยออกมาจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็เลยอยากให้ซอได้ทำการขึ้นตัวเรือนทำหัวบัวตรงนี้นะคะ ให้เป็นทองคำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทองคำเหมือนกัน แล้วก็เล่นลวดลายต่างๆนะคะ ให้ดูสวยงาม โดยลักษณะของหางนะคะ ที่เขาทำมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นเหมือนหางหลายๆเส้น แล้วก็มัดทวิสต์รวมๆกันนะคะ แล้วก็จบท้ายด้วยตัวหัวบัว เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้บ้างเพราะว่าตรงหัวของเขาตรงนี้นะคะเขาติดกาวมา ซึ่งลักษณะงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือเราจะขึ้นตัวชิ้นงานทองขึ้นมา แล้วต้องมาทำการประกอบเอา เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะนำทองเป่าไปกับตัววัตถุของชิ้นนี้ได้ นี่ก็คือหน้าตาของหัวบัวนะคะ ที่ผ่านการขึ้นงานมาแล้วครอบลงไปแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์นะคะทำการประกอบด้วยเลเซอร์ที่ไม่ได้ใช้ไฟเป่า เพื่อเป็นการประกอบนะคะของตัวกำไลนะคะ ให้ติดกันแบบโดยที่เราจะไม่ได้ทำให้ตัววัตถุมงคลเกิดความเสียหาย จากนี้ก็ทำการคั่นปล้องนะคะ ประดับความสวยงามของกำไลนะคะ ให้เข้ากันในแต่ละปล้องแต่ละปล้องนะคะ ให้ดูมีความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ทำการแกะลายตัวปล้องต่างๆนะคะ ให้ดูมีความงดงาม แล้วก็ดึงความเข้มสุกนะคะของ ตัวหางนะคะ จากสีน้ำตาลเข้มมันก็จะดูเด่นขึ้นมาซึ่งนอกจากลูกค้าจะเพิ่มลูกเล่นของการทำทองล้วนและอาจจะทำเป็นการประดับฝังเพชร หรือจะไปทำเป็นพวกงานฉลุลงยาสุโขทัยนะคะทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆ หรือแม้กระทั่งเป็นฉลุลายก็สามารถที่จะเลือกทำได้ทั้งนี้อยู่ที่งบประมาณของแต่ละท่านนะคะ ในการที่อยากจะประดับทองคำนะคะ ไปบนตัวเรือนของวัตถุของคุณค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ มีวัตถุมงคลนะคะ หรือว่ามีวัตถุที่ตัวเองอยากจะซ่อมแซมนะคะ ให้ดูดีขึ้นด้วยทองคำสามารถที่จะให้ซ้อนนะคะ และทีมงานของเราทำการออกแบบขึ้นตัวเรือนให้ออกมาได้สวยงดงามอย่างผลงานชิ้นนี้ได้เหมือนกันค่ะสนใจส่งมาทำได้นะคะ ที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงร้านซ้อตั้งอยู่ปทุมธานี หน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทย ยินดีให้บริการทุกท่านด้วยใจค่ะ